มัน
เอา
จะมีอาหารเลยอ่ะ
อยากเอา
ไม่ได้กินเลยเนี่ย
น้ำผลไม้ไหม
ไม่ได้กินเลย
เอาน้ำผลไม้ไหม เอาน้ำผล
มันจะไปในน้ำแล้วอ่ะ
กินได้แล้วเอาไว้แล้ว
ขอพริกไทยหน่อยขอพริกไทยหน่อย ขอพริกไทยหน่อย ขอเอาพริกไทยค่ะ
อืม ที่หายอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเอาหมดตะฮะ หาเอาแก้ว หาเอาแก้วได้
จะห้าจะได้
หมดตะฮะ
เฮ้ย อ่า มันเสียยังเสียก็
เล่นป๋อมๆได้ครับ มันไม่มีทาน
เสีย เสียยัง
หยัง
กินได้ก็
ครับ
มีมีไฟก็
แม่บ่ได้ใส่ถ่านครับ
เอ้ยเสียฉันก่อนก็
ครับ
สอนก็
ครับ
สอนก็
ทำอาหารไปก่อนเนาะ ทำป๋อมๆได้ มาซื้ออะไรครับเนี่ย
แล้ว
Come on, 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 come on. Go, let's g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 o. จันนะ ฉันจะไป นะ
I should know.
แล้วไปเชียร์ทำไมเนี่ย
I should know. Ah. Okay. Pew. แล้วอุ้ย มันตายแล้ว สอง ตั นย์ แล้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ดูว่าไหนมันไหน ปิ้ว แล้ว ท่านไหน พ่อ พ่อนมมาเลยพ่อนมมาเลย
มันอะไรตัดเอาอะไรมาใส่นั้น
หน้า
เอามาใส่ใคร
เอามาใช้ไอ้สวัสดิ์
ทำไมอ่ะใส่อาตวันทำไมอ่ะ
ตะวัน
ห่อนเหรอ
ตะวัน หัวร้อนจังเลย ต้องสู้ ค่ะ
แล้วก็จะกินอะไรนะคะ
น้ำส้ม
ตะวันมีน้ำอะไรคะ
น้ำก็อยู่นี่ น้ำนี่ไงน้ำส้ม นี่ไงน้ำส้ม
อันนี้ต้น
ขอบคุณหรือยังคะ
ไม่เอา เปรี้ยว อย่าไปนี่หรอกนะ
เอาเครื่องปรุงให้พี่ด้วยค่ะ
จะใช้คน ไม่ไม่ กินดอกไม้ไหม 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 อันนี้คนที่ โอเค เยอะด้วย ไอ้อีอ้าวไอ้ขีปอพอเจอเด็ก ชิป้าชิป้า กี่บาทของตะวัน ไม่อ่ะชิปาค่ะ ชิปา